แล้วเราฝึกทุกวันทุกวันซ้อมทุกวัน จะไปเหลือแล้วเขาด่ายังไงนะ
ควายออกลูกครับครู
เออแต่มันหมาออกลูก
มองอะไรอะฮะนางสาลี่
ชุดแกธรรมดามาก
จริงด้วยฉันต้องไปรีบทำผมแต่งหน้าโอ๊ย
เปลี่ยนชุดแต่งหน้าทำผม เราคิดปะ หรือมะปางมันคิดวะ
พร้อมไหม
ฉันเหรอ ไม่พร้อมอ่ะ
พวกเรา
ต้องชนะ
We are the champion เขาเรียกว่าแชมเปี้ยนอย่าหล่อน
สาครับ ผมซื้อขนมมาฝากครับ
ใครให้ซื้อมาคะ
ผมอยากซื้อมาให้เองครับ อันนี้มีของเด็กๆด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวสร้อยช่วย นี่เด็กๆ มารับขนมกัน
คุณสาครับ อย่าโหมงานหนักมากนะครับ พักบ้าง ผมเป็นห่วง
เหรอคะ ไม่มีการไม่มีงานทำเหรอคะ กลับไปทำงานได้แล้วค่ะ
โอเคครับ งั้น ผมกลับก่อนนะครับ
2 3 4 5 5 6 7แขนมา
นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว
แม่เยี่ยมจริง ๆ เลย ท่อนแยกท่อนแยก บอกบอก
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมา หรือแมงดาชุดมากันแน่
ที่หลอก
ทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์
โอ้เยี่ยมเลยนี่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 วันนี้เนี่ยขนาดนี้แล้วเราฝึกทุกวันทุกวันซ้อมทุกวัน จะไปเหลือละไอ้สองตัวเนี่ย เขาด่ายังไงนะ
เขาบอกว่า
ควายออกลูก
ควายออกลูกครับครู
เออแต่มันหมาออกลูก สู้ได้อยู่แล้วโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้นะครับครู
ได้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 
ตั้งแต่ลืมตามองโลกมาเห็นหน้าพ่อแม่ เป็นชาวนาแท้ นมแม่เลี้ยงเราเติบใหญ่ พ่อเป็นผู้นำตรากตรำแดดฝนเหงื่อใคร ถึงเป็นบ้านนาป่าไพร สุขใจสุขใดในป่าน ทองทุ่งบ้านนา มองสุดตาโสภาผุดพอง มีนาบึงนองนกร้องเสียงก้องกังวาน ช่อทิพรวงทองเรืองรองเลือเหลือง ตระการโทรศัพท์ถนน ทุกยานประปาไฟฟ้า อนามัยมีวัดมีโบสถ์ใครมีลูกชายก็บวช มีความดีอวดเอื้ออารีเรามีน้ำใจ โรงเรียนเราดี เรามีระเบียบวินัย มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน
โอ้ยเมื่อวานอะเสียดายเลยพี่ชัยไม่มาเล่นน้ำสงกรานต์อะว่าจะปะแป้งสักหน่อยอดเลยอะ
โอ ใช่ ฉันน่ะก็อยากจะปะ พี่ชัยเหมือนกัน
นางสาลี่พี่ชัยของฉันอยาก
เขาล้อเล่นปะล่ะก็แค่ล้อเล่น
ว่าแต่พี่ชัยอ่ะเขาหายไปไหนอะรู้ไหม
รู้แล้ว ฉันรู้ว่าพี่ชัยหายไปไหน
ไปไหน
ก็พี่ชัยอ่ะต้องไปซ้อมร้องเพลงแน่ๆเลยก็เขาจะประกวดไงเล่า
โอ้ยจริงด้วยพี่ชัยไปซ้อมร้องเพลงเราก็ต้องไปช่วยเชียร์พี่ชัยเพราะว่าเราก็จะได้ที่หนึ่งส่วนพี่ชัยก็จะได้ที่สอง
ที่หนึ่งที่สองคู่กันไง
มองอะไรอะฮะนางสาลี่
ฉันดูแล้วนะ ชุดแกธรรมดามากหน้าก็ drop ทรงผมแบบเฮ้ยไม่เลิศว่ะ เปลี่ยนไหม จะไปเชียร์ทั้งทีมันต้องแบบเฮ้ยแบบ สวยๆอะแก
โอ้ จริงด้วย ฉลาดมากๆเลยอะ
อยู่แล้ว
ฉันนี่ คิดได้ฉลาดมากๆเลยอะ จริงด้วยฉันต้องไปรีบทำผมแต่งหน้า
เปลี่ยนชุดแต่งหน้าทำผม เราคิดปะ หรือมะปางมันคิดวะ เราคิด สงสัยมะปางมันจะคิดว่ะ งงอะ
ไม่ใช่ พร้อมไหม
ฉันเหรอ ไม่พร้อมอ่ะ ฉัน ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองไงไม่รู้เลย
เอาหน้า นายอะทำได้ ฉันเชื่อ
ฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ครั้งนี้ต้องสู้ๆนะ พวกเราสองคนต้องชนะ
อยากชนะใช่ไหม อยากได้ที่หนึ่งใช่ไหม งั้นพวกเราจะต้องซ้อมกันนะ ลุกขึ้นเลย มา1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เงียบๆหน่อยได้ไหม คนต้องใช้สมาธิ
สาลี่ แกดูฉันหน่อยสิว่าฉันสวยแล้วหรือยังฮะต้องเติมอะไรอีกไหมอะ
สวยมาก perfect ที่สุด เป๊ะปังเวอร์
เจ๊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 พร้อมกันหรือยัง หนูอะพร้อมมาก พวกเราต้องชนะ We are the champion
แชมปองแชมเปญอะไรยะเขาเรียกว่าแชมเปี้ยนอย่าหล่อนมันนอกมาก
พวกหล่อนนะพลาดตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะยะ
อ๋อ มันนอกแต่ก็เป็นแชมเปญไงเราเป็นแชมเปี้ยน
ป้าสองคนต้องคอยดูแล้วกันว่าใครเกิด
นี่
ใครดับ
พวกหล่อนมาเรียกใครมาป้ายะ
ฮะ พี่ดาหวัน ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวจะไม่สวยหายใจลึกๆพี่หายใจ
หายใจใช่ไหม
หายใจลึกๆ
โอ๊ยใครจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไปเลยนะเพราะว่าวันนี้ คนที่จะได้แชมป์ต้องเป็นน้องฟ้าของพี่ลำดวน <laughs> มีสมาธินะลูกอย่าสนใจเสียงนกเสียงกาสมาธิสมาธิ
นี่ สมาธิอะไรอย่ามาเด๋อด่าแค่นี้เด็กๆใช่ไหมเครือฟ้า
ใช่จ้ะพี่ดาหวัน
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าใครเป็นของจริงใครเป็นของประดับ
ใจเย็นๆนะน้ำลำดวนหายใจเข้าลึกๆสิ เราต้องรู้ว่าวันนี้เรามาทำอะไรก็แถวเนี้ยหมู่มันเยอะ
เฮ้ยนางหงอนไก่ แกว่าฉันสองคนเป็นนางมารร้ายหรือไง ระวังตัวให้ดีเถอะพี่ดาหวัน อีนางหงอนไก่มันว่าเราเป็นนางมารร้ายอะพี่ตบเลยดีกว่า
ผมว่าใจเย็นก่อนนะครับคือตอนนี้ใกล้เวลาประกวดแล้วนะครับ
ดีนะที่ชัยห้ามไว้ไม่งั้นนะ
เราไปเถอะ
มีแต่อีพวก
อะไรพวกอะไร
ไปกันดีกว่าพี่
ไปเถอะเจอกันบนทีนะยันหล่อน หลายเนี่ย
ดิฉันฤดีเมียกำนันนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังเสียงอันไพเราะของผู้เข้าประกวดทุกท่าน เรามารู้จักกรรมการทั้ง5ท่านกันก่อนดีกว่าค่ะ คุณธนวัฒน์ นัทชัยปืนค่ะหรือว่าคุณน้ำของเรานี่เอง ท่านที่2นะคะคุณเครือฟ้าค่ะ และท่านที่3นะคะเจ๊ติ๋มบ้าบาว ท่านที่4คุณนายพิสมัยโคกสำโรงคนสุดท้ายนะคะคุณประหลัดสุดหล่อของเรานั่นเองคุณประหลัดพินิจสมายวงศ์ค่ะ เชิญรับฟังเสียงอันไพเราะของผู้เข้าประกวดกันได้เลยนะคะ ได้แก่ ทีมไซเดลค่ะ เชิญขึ้นมารับรางวัลเลยนะคะ ต่อไปเรียนเชิญคุณนายพิสมัยขึ้นมามอบรางวัลชมเชยลำดับที่2ค่ะ
ให้กับรางวัลชมเชยลำดับที่2ได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ มาค่ะคุณนายรางวัลชมเชยลำดับที่2
รางวัลชนะเลิศลำดับที่3ได้แก่ ทีมสามสาวชิงเกิดค่ะ
มารับรางวัลค่ะ โอเคเชิญลงไปได้นะคะคุณธนวัฒน์ถนัดชัยปืนนะคะขึ้นมามอบรางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะ เชิญค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1ได้แก่ คุณดาวันชันเจริญ
เชิญถ่ายรูปนะคะโอเคค่ะ
ใช้เสน่ห์หรือเปล่า
ค่ะ คุณประหลัดพินิจเสมอวงเชิญขึ้นมามอบรางวัลชนะเลิศลำดับที่1นะคะ ได้แก่ นาย ชัยสงบเสงี่ยมเจียมตัวค่ะ
เอ้ย เห็นไหมชัย สุดท้ายท้ายสุดรางวัลก็ตกเป็นของชัย เพราะชัยมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีการฝึกปรือที่ดี ครูยินดีด้วยนะ แล้วก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆ เชื่อว่าไม่แน่นะ รูปร่างหน้าตาของเราก็ไม่ธรรมดาด้วย วันหนึ่งจะดังเหมือนนักร้องที่หน้าตาดีเหมือนหน้าเหมือนเกาหลีอ่ะ
ใช่ครับครู
ยิ่งยงยอดบัวงามไง ตั้งใจล่ะ
ครับครู
งั้นวันนี้ครูกลับก่อนนะ ยินดีด้วย รักษาให้ดี
ขอบคุณมากครับครู
ไม่ทางโน้นรักษาให้ดี
ขอบคุณนะคะครู
เจ้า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 
ทราย แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะ
ขอบใจจ้ะทราย แต่ว่า ชัยมีอะไรอยากจะบอกอะ
อะไรหรอ
รางวัลเนี้ย ชัยให้ทรายนะ เพราะว่า ทราย คือกำลังใจคนสำคัญของชัยอะที่ทำให้ ชัยได้รางวัลเนี้ย
ขอบใจนะ งั้น ทรายจะเก็บรางวัลไว้ให้ทรายเอง
จ้ะ
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน เรา เจริญเพลิดเพลินเฮฮาบ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหา นคร